สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้วันพระสาวน้อยทำกับข้าวให้ยายแต่เช้าเลยครับ แกงปลากระป๋องครับ แกงปลากระป๋องนี่แม่ก็จะไปถวายพระครับ วันนี้วันพระนะคะ ที่นี่ เช้าๆก็บรรยากาศแบบนี้แหละครับ วันนี้ฝนไม่ตก มันก็แดงแลแป๊กเลย แล้วก็แม่ก็ก่อนที่จะไปวัด เขาก็ทำโน่นทำนี่ครับ อยู่เฉยๆไม่เป็นครับ <laughs> ระหว่างผมรอแม่ทำโน่นทำนี่กว่าจะเสร็จ ผมก็เลยเอาดอกไม้ให้แม่เอาไปถวายพระที่วัดครับ พอดีว่ากล้วยไม้ออกดอกสวยสีขาวใสบริสุทธิ์ ก็เลยอยากให้แม่ไปถวายพระที่วัดครับ เช้าๆก็ที่บ้านก็จะเงียบสงบประมาณนี้แหละครับ แล้วก็หลายคนที่ขอดูวัด วัดที่แม่ไปเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันเป็นป่านะ ผมถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงคลิปนะ ผมจะลงแค่คลิปนี้คลิปเดียว เพราะว่าคลิปมันยาวมากเลยครับ ผมถ่ายวิดีโอไว้ ตรงนู้นที ตรงนี้ที แล้วก็มาทำให้คลิปมันยาว ผมก็เลยกลัวว่าคนดูมันเบื่อครับ ก็เลย <laughs> ขอลงอีกคลิปที่สองนะ คลิปนี้ขอลงแค่ว่าแม่กำลังจะไปวัดนะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บดอกไม้ให้แม่ สวยไหม กล้วยไม้สวยมากๆเลยครับ กล้วยไม้ตามธรรมชาติครับ แล้วก็อันนี้ก็มันเป็นใบไม้นะครับ แล้วก็แค่นั้นไม่พอ เพราะว่าแค่ใส่สีขาวอย่างเดียวดูไม่สวยเท่าไหร่ ก็เลยต้องใส่สีส้มบ้าง สีเหลืองบ้าง แล้วแต่ดอกไม้ในสวนบ้านเราที่มีนะครับ เราก็จะเด็ดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาไปให้แม่ไปถวายพระที่วัดครับ ไปด้วยมือเปล่านะไปได้ แต่ว่าที่นี่นะมันเป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นประเพณี เพราะว่าเราไปวัดแล้วเราก็ต้องเอาไป จริงๆแล้วมันต้องเอาหมากด้วย แล้วก็ใบพลู แล้วก็บุหรี่ แล้วก็ดอกไม้ ตอนนี้ก็ยุงกัด วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะทำบุญ ก็เลยให้มันกัดให้อิ่มเลย ตัวหนึ่ง ตัวเนี่ยผมบิดและแทะหมดแล้ว แต่ตัวนี้โชคดีมากๆเลย แล้วก็ได้ออกกล้องด้วยนะ นี่กินให้อิ่มเลยนะลูก นี่ตัวนี้กินให้อิ่มเลย แล้วก็กินเสร็จก็ไปปั๊บเลยนะ ดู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  โน่นไปเลย อิ่มแล้ว ขอบคุณนะครับที่กินเลือดผม <laughs> เขาก็ต้องขอบคุณนะ ไม่ใช่ผมก็ต้องขอบคุณเขา แล้วก็นี่ไงใบพลูที่จะเอาไปที่วัด ให้ตัวแรกไปแล้วให้ใบพลู แล้วก็ดอกไม้ก็ได้หลายอย่างเลยครับ แม่ก็ลืมกระเป๋าไว้ ก็เลยขึ้นไปเอา <coughs> นี่สวยไหม ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาว ที่ของผมก็ออกสีม่วงขาวนิดๆ ผมก็ทำแบบนี้ทุกครั้งแหละที่แม่ไปวันพระนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนะ บางครั้งนะแม่เขาแบบว่าไปไวมากเลย ถ่ายวิดีโอไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ ที่นี่อะฝนตกบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยมีแบตให้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ ไม่มีแบตให้ชาร์จไง แล้วก็โทรศัพท์อะไม่มีแบตก็เลยชาร์จไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้ก็แม่เขาก็จะไปหาเพื่อน เพราะว่าเพื่อนสนิทของแม่นะมาอยู่อีกบ้านหนึ่ง แม่ก็ต้องไปหา ตอนนี้ก็ผมก็มาหาพี่เขยก่อน เพราะว่าพี่เขยเขาไปขายหอยลอตเตอรี่สองตัวครับ เอ้ย สามตัว เอ้ย หกตัวดิ นี่ถึงบ้านเพื่อนแม่แล้ว แม่เขารออยู่ที่หน้าแล้วเนี่ย นั่งคุยกันแบบจุ๊จิ๊จุ๊จิ๊ แล้วก็แมวข้างบนเนี่ยขี้เหร่มากๆ เลย หน้าตาแบบอัปลักษณ์มาก ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปที่ 2 นะคะ อันนี้คลิปที่ 1 นะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บๆ